ตูร้อยเปอร์เซ็นต์ให้คนเดินร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับผมเพื่อความสะดวกครับ เป็น
ครับผม
ไชน่าทาวน์ไปเลย
ใช่ อ้าวเชิญชวนทุกท่านนะครับ ตักไข่กันหรือยังวันแรกท่านต้องตักไข่นะฮะวันแรก
ขอบคุณน้องมีตังนะ วันนี้มีตังต้องควักตลอดเลย
ครับผม เอาก่อนที่จะไปชมหมอเล่าศพก่อนที่จะมีการแสดงครับ
เรามาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันเลย
ขอเชิญร่วม ตักไข่กับเราก่อนนะฮะ
ครับผม
ก็ทุกปีท่านมาตักไข่การตักไข่ก็เหมือนกับท่านได้ร่วมทำบุญกับทางศาลเจ้าพ่อและท่านใดที่มาบ้านกะลันแล้ว อยากจะลองสักครั้งหนึ่งไปบนบานศาลกล่าวอยากจะเข้าไปขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนบ้านกะลันได้นับถือและก็คุ้มครองคนบ้านกะลันตลอดมานั่นก็คือศาลเจ้าพ่อเราท่านลองเดินแล้วก็ตั้งจิตตั้งใจไปอธิษฐานขอพรจากท่าน
ท่านประเกศติ่งทำมาแล้ว
ครับหลายๆ
เข้ามาด้านใน
ท่านก็
คนประสบความสำเร็จ
มาพิสูจน์ความอร่อยกันได้
ยั่งยืน
ครับผม
ยืนยงแล้วก็คงกระพันแล้วก็มี
ก๋วยเตี๋ยวลุงหนวดสิบโกฮับ
ร่ำรวยเป็น
นำความอร่
ใช่
อยอร่อย
ครับผม
ไหนๆมากันแล้วขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ
รสชาติถูกปากถูกใจ
ถ้าท่านไปวัดนี่มันจะมีตู้รับบริจาคทุกจุด
สะอาดถูกหลักอนามัย มาขายให้กับท่าน
แต่นี่ไม่ได้มีตู้นี่มา
แต่
เพียงชามละ
เสี่ยงโชคเลยนะ
ท่านเข้าไปในบริเวณศาลเจ้าเราจะมีคน
สามสิบบาทเท่านั้น เชิญมาพิสูจน์ความอร่อยกันได้
จุดธูปบอกว่าจะปักตรงไหนบ้างท่าน
ก๋วยเตี๋ยวลุงหนวด
โดยไม่ต้องเสียตังค์นะครับ
สิบ โกฮับ
ขอให้ท่านมีกระจิตกระใจ
มีทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่เส้นบะหมี่พร้อมด้วย
ใจอธิษฐานที่อยากจะได้อะไร
ทีนี้ก็มืดไวนะนี่เพิ่งจะหนึ่งทุ่มเลยเนี่ย
หมูเนื้อลูกชิ้น ตับเครื่องในสบายนาง
นี่กี่โมงแล้วหนึ่งทุ่มเอง
และเย็นตาโฟ
ขนมจีนขายได้กี่จานแล้ว
ตอนนี้นะ
เชิญครับเชิญเข้ามาพิสูจน์ความอร่อยกันได้
ขนมจีนผม ของมาตรฐานหมดแล้ว
ชามใหญ่ชามโตชามจัมโบ้ขายเพียงสามสิบบาท
โอ้โหถ้าไอ้ปั่นทิชชู่ใส่แล้วเขายังกินนะตาน่ะ
ไอ้บ้า
ขายเพียงสามสิบบาทเท่านั้น
ขนมจีนที่ไหนก็ใส่ทิชชู่มึงรู้ไม่จริงเมียกูเอาขี้มือผสมปกใส่
ท่านที่ได้ยินได้ฟังเสียงขณะนี้ ขอเชิญแวะเข้ามาด้านในมาพิสูจน์ความอร่อยกันได้ก๋วยเตี๋ยวลุงหนวดสิบ
เอาเชิญชวนนะอันนี้มันชั่วโมงกว่าแล้ว
โกฮับ นำความอร่อยอร่อยรสชาติ
โอ้ยทำไม
ใช่แล้วครับบรรยากาศยังไม่มืดเต็มนะ
ถูกปากถูกใจ สะอาดถูกหลักอนามัยมาบริการท่านขายเพียงชามละ
เออ ขอให้ท่านโชคดี นะฮะจับได้รางวัลใหญ่เราอยากร้องว่าโชคดีรางวัลใหญ่จังเลย
สามสิบบาทเท่านั้น เชิญมาพิสูจน์ความอร่อยกันได้
ขอบคุณผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับ
ขอขอบคุณทุกท่าน
กำลังจะเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ที่อุดหนุน
โอ้เชิญครับเชิญฮะ
ร้อยตำรวจโทฮะท่านร้อยตำรวจโทปรีชาบุญเสก
เฮ้ยท่านมาเหรอ
นั่นไงเดินรอๆน่ะ
ไม่